เฮ้ยมึง หืม กูว่า ตอนเนี้ยที่ภาคเหนือ ดอกบัวตองมันบานแล้วว่ะ อยากไปเที่ยวจังเลยอ่ะ อืมก็สวยดีนะกูว่า แต่ว่าไม่ต้องไปถึงแม่ฮ่องสอนนะกูว่าอยู่ที่พัทยามี อยากไปบ้างอ่ะพาไปหน่อยดิ กินข้าวเสร็จรีบอาบน้ำแต่งตัว
สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามประสาชาแนลนะครับผม วันนี้ ผมพาเพื่อนๆมาถ่ายรูปคู่กับต้นดอกบัวตองนะครับผม อันนี้เราเรียกว่าต้นดอกบัวตองนะครับเราไม่จำเป็นต้องขึ้นเหนือถึงแม่ฮ่องสอนนะครับผมบอกเลยว่าคุณอยู่แค่พัทยาคุณก็สามารถมาถ่ายรูปกับต้นดอกบัวตองนี้ได้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นคอนเซปต์ผมไหมวันนี้ผมสั่งผมใส่เสื้อสไตล์เหนือเลยนะครับเป็น เอฟ ซี เหนือเลยนะครับผมแล้วก็ดอกบัวตองนี่คือเป็นความฝันมากที่อยากจะถ่ายรูปคู่กับดอกบัวตองแต่ว่าเรายังไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่แม่ฮ่องสอนยังไม่ได้มีโอกาสแบบไปหาแบบทุ่งดอกบัวตองแบบสวยๆเหมือนที่ออกข่าวเหมือนที่หลายๆคนโพสต์นะครับผมแต่ว่า เรา ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับผมทดแทนกันได้นะครับอยู่ที่พัทยานี่เองนะครับผมใครหลายละเอ้ยผมคิดว่าบางคนอาจจะรู้จักนะว่าอยู่ที่ไหน แต่ว่า ก็จะมีไม่กี่คนที่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆของดอกบัวตองนะครับ แต่ก่อนไปชมคลิปเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับโอเคปะเราไปดูกัน อันนี้เขาเรียกว่าดอกบัวตองนะครับตอนนี้กำลังบานเลยนะครับผมเพื่อนๆอีกสักพักหนึ่ง อีกสักครู่หนึ่งนะครับผมว่าน่าจะ ออกดอกได้เต็มกว่านี้นะครับแล้วก็สวยกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะสักประมาณผมไม่แน่ใจประมาณเดือนหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาอีกรอบหนึ่งบัวตองนั้นงามอยู่บนยอดดอย
รอบหนึ่งนะครับ
วันนี้เราไม่ต้องไปถึงยอดดอยครับผมเราอยู่ที่พัทยาเราก็สามารถมีดอกบัวตองไว้เชยชมได้นะครับเพื่อนๆบรรยากาศรอบๆนี้ผมบอกบรรยากาศก็ไม่ได้แตกต่างจากภาคเหนือนะครับถนนสวยงามมาก มีถนนที่สวยงามมากครับผมแล้วก็ที่สำคัญมีดอกบัวตองให้เราได้ถ่ายรูปด้วยนะครับเพื่อนๆ จุดนี้ก็อยู่ที่ ซอยสยามคันทรีคลับนะครับอยู่หลังสนามแข่งรถพีระเซอร์กิตนะครับผม มันอาจจะแบบไม่ได้หรูหรามากมายแต่สวยมากนะครับผมเห็น เห็นไหมเอ่ย ใช่ นี่ครับ บรรยากาศตรงนี้ นอกจากจะมี ดอกบัวตองให้เราได้ถ่ายรูปแล้วนะครับจุดนี้ยังมี น้ำตกด้วยนะครับผมมีน้ำตกที่สวยงามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ เนี่ยครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำตกนะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆดูสิ ทั้งได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับได้ยินเสียงน้ำไหลเป็นบรรยากาศแบบ บรรยากาศเหมือนน้ำตกนะครับเป็นน้ำไหลแล้วก็ด้านหลังด้านข้าง ก็ยังเป็นดอก นี่เลยครับ ยังเป็นดอกบัวตองสีสันสวยงามมากครับผมสีเหลืองอร่ามมากเลยนะครับ ถ้าใคร ชอบถ่ายรูปนะครับผมว่าจุดนี้ก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะครับ สำหรับ จุดนี้นะครับมีแค่จุดเดียวในเมืองพัทยานะครับอยู่ในซอยสยามคันทรีคลับนะครับหรือ เพื่อนๆมาทางเส้นถนนสามสิบหกชลบุรีระยองก็ได้นะครับแล้วก็เข้าซอย ม.ธรรมศาสตร์ศูนย์พัทยานะครับผมแล้วอยู่ด้านหลัง สนามแข่งรถพีระเซอร์กิตนะครับ ดอกบัวตองตอนนี้กำลังเบ่งบานนะครับเพื่อนๆสามารถมาถ่ายรูปกันได้นะครับ ช่วงนี้ดอกบัวตองกำลังเบ่งบานเลยนะครับเพื่อนๆดอกบานสีเหลืองสวยมากครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะมาถ่ายรูปได้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับสามารถถ่ายลง Story ไอ จี สามารถถ่ายลง Facebook ได้นะครับ ใครที่หลงเสน่ห์ดอกบัวตองเหมือนผมนี่แบบ งานนี้แบบหวานเลยครับ ดอกบัวตองไม่ต้องขึ้นไปที่ภูเขาสูงแล้วนะครับเราอยู่ที่พัทยาเราก็สามารถมาถ่ายรูปกับดอกบัวตองนี้ได้ นี่ครับสวย พื้นที่ดีๆพื้นที่ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆแบบนี้เราก็ต้องแนะนำให้เพื่อนๆได้มานะครับเพราะว่าอย่างน้อยหนึ่งแหละเราได้แก้เครียดนะครับผมในช่วงที่โควิดสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีแบบนี้การที่เราอยู่กับที่จำเจแบบเราก็เครียดนะครับการที่ออกมาเจอสิ่งสวยๆงามๆก็ถือว่า เป็นพลังบวกให้กับชีวิตของเรานะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปแบบของผมทำนะครับชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม เป็นไงบ้างครับ สวยนะครับผม นี่ครับ นี่แหละทุ่งดอกบัวตอง อาจจะมีไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าก็ถือ ทำให้เราได้แบบได้สัมผัสใกล้ชิดดอกบัวตองได้โดยที่เรายังไม่ต้องขึ้นเหนือ ไม่ต้องไปที่แม่ฮ่องสอนนะครับผม แกมันสวยมากเลยอะ เนี่ยฉันบอกแกแล้วเห็นไหมว่า เราไม่ต้องไปถึงแม่ฮ่องสอน เราไม่ต้องขึ้นขับรถ ขึ้นภาคเหนือ เราอยู่ที่พัทยาเราก็มีทุ่งดุทุ่งดอกบัวตอง เฮ้ยฉันไม่คิดเลยว่าอยู่พัทยาจะมีแบบนี้ ขอบคุณมากนะแกที่พาฉันมา เดี๋ยวฉันต้องเอาไปลงคลิปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวฉันให้เพื่อนๆที่พัทยามาโปรโมทการท่องเที่ยวที่พัทยาโอเคไหม โอเค โปรโมทเลยโปรโมทให้ คนมาเที่ยวพัทยาเยอะๆให้คนมาถ่ายรูปที่ทุ่งดอกบัวตองของเรานะ โอเคไปแต่วันนี้เราอย่าลืมนะ ขอบคุณพี่มืดเราด้วย ขอบคุณพี่โชคดีเราด้วยนะ ที่พาเรามาที่นี่ โอเคไปเรากลับกันเถอะ ขอบคุณมากแก ขอบคุณมาก
ขอขอบคุณพี่โชคดีที่พาผมมาเที่ยวในวันนี้ รักที่สุดลูกชายสุดที่รักครับ
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Sorry ass D J.